Vlad and Niki.
โอ้ย อ้าวนี่มันวงล้อวิเศษนี่นา โอ้ตกไปที่ไหนเนี่ยหมายความว่ายังไงอ่ะคูณสองดีชาเชอร์เกรส โอ้หวัดดีอ้าวหวัดดี
อืม โอ้กาแฟ อืม เฮ้นั่นกาแฟของฉัน นั่นกาแฟของฉันไม่นั่นกาแฟฉันไม่นั่นของฉันของนายไม่ใช่ของนาย
โอ้ย เอาละตาฉัน อะไรอ่ะทอร์นาโดเหรอ เฮ้ยมันไปแล้วเหรอ
ฉันคิดว่างั้น
เฮ้ยอย่างนั้นไปดูเถอะ ตาฉันแล้วนะ โอ้ อุกาบาต
โย้ย
ทาดา ถ้าอย่างนั้นก็ขึ้นยานอวกาศกัน ไม่กดปุ่มหน่อยสิ
เรียบร้อย
อะไรนะ
เฮ้ย
ถ้าอย่างนั้นหมุนต่อ
เฮ้ยหมายความยังไงอ่ะฮะ ร่มเหรอ
ฟู
เย้ สีเหรอ
สีเหรอ
สีมาแล้ว
เอ๊ะได้อย่างนั้นหมุนต่อ
ได้เลย
ไดโนเสาร์เหรอ
ว้าวไปเร็วเข้า ไปกันเลย
เย้ว้าวว้าว
หอ
เย้ได้แล้ว โอ้สนามเด็กเล่นเหรอดีจังเลย เย้ สนามเด็กเล่น สนุกจังเลย งั้นหมุนต่อเลยนะใช่ ตัวใหญ่ตัวเล็กเหรอ เย้ คุณลุงครับช่วยพวกเราด้วยฮะ ช่วยพวกเราด้วยฮะ
ไงเด็กๆพวกเธออยู่ไหน
ช่วยผมด้วยครับคุณลุง
เล็กและใหญ่โอเค
ว้าย1 2 3เย้ เฮ้ยไปเร็วเข้า เฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะวงล้อหายไปแล้วเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกไปเล่นอย่างอื่นกันดีกว่านะนี่ไง
เล่นบอลกัน
ลุงฮะ ระวังตัวนะ
โอ้ไม่ โอ้โห
โอ้ยอีกแล้วเหรอ
จมูกลุงเจ็บ
โอ้ฉันรู้แล้ว เฮ้ยนี่ไงล่ะ ตอนนี้เราไม่เป็นไรแล้วนะฮะ
เย้ ไปต่อกันเถอะ
พร้อมแล้วฮะ
พร้อมแล้วลุยเลย ระวังนะระวังคริส
เฮ้ย
โอ้ไม่คริส คริสนายโอเคหรือเปล่า
ไม่ฮะดูสิฮะ
อย่าห่วงนะคริสลุงจะช่วยนายเอง
เย้ขอบคุณนะคะคุณลุง
คริสดูสิว่าลุงมีอะไรให้นาย ฟองอากาศมากมายโอ้โห
ไม่ฉันอยู่นี่ฮะ ไม่ฉันอยู่นี่ ฉันอยู่นี่อยู่ตรงนี้นะไม่ นี่นายพอได้แล้วตาฉันแล้วนะ
ฮะนายอยู่นั่นเหรอ เฮ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ยคริสเป็นไรเปล่าใช่ได้เจ็บอ่ะ อ๋อฉันรู้แล้วล่ะ นายอยากจะได้อันไหนอ่ะอันนี้แล้วกันโอเคโอ้ยตรงเนี้ยอันนี้เหรอ เย้ เฮ้ย ว้าวว้าว โอ้ย ไม่เป็นไรเปล่าเจ็บอ่ะอ๋อรู้แล้ว ขอบใจนะคริสเย้ เย้ไปเร็ว สีเหลือง
เฮ้คริสนั่นอะไรเนะเจ๋งจังเครื่องผลิตหมากฝรั่งลุงขอหมากฝรั่งสักอันได้ไหม สีฟ้า อร่อยจังขอบคุณนะคริส
ไม่เป็นไรฮะ
โอ้เฮ้ย
โอ้ สีม่วง โอ้ยไม่นะ
โอ้ไม่นะคริสลุงขอโทษ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวลุงซ่อมเองโอเคไหม
โอเคฮะ
คริสลุงได้เทปมาแล้วและลุงจะซ่อมมัน เกือบเสร็จละ
อ๋อ
โอ้ลุงขอโทษนะ
แล้วแบบนี้จะทำไงฮะ
ไม่ต้องห่วงลุงรู้ต้องทำอะไร
โถคุณลุงอ่ะไม่น่าเลย
สวัสดีครับผมอยากสั่งเครื่องผลิตหมากฝรั่งครับ
โอเค
สุดยอดใช่ เย้เครื่องผลิตหมากฝรั่งเธอชอบมันไหมเป็นเครื่องผลิตหมากฝรั่งที่ดีไปกันเถอะ
เย้
หนักและใหญ่มาก มาแกะกล่องมันกันเถอะ
โอ้
มาลองมันกันเถอะ
ครับ ว้าวสีส้มฮะ ใหญ่อ่ะ
ตอนนี้ตาลุงลองหมากฝรั่งแล้ว
ครับ
ว้าวสีเยอะจัง
โอ้ โห
ลุงจะเอาสีเหลือง
ผมจะกินสีชมพู
โอเคละคริสลุงจะเล่นเบสบอล
โอเคฮะ
โอ้ อ๋อโอ้โอ
โอ้ยทำไงดีเนี่ย
อ๋อลุงรู้ว่าต้องทำอะไรอย่าเศร้าไปมาสร้างเครื่องผลิตหมากฝรั่งสุดเจ๋งกัน
เย้
เอาละนะคริส โอ้เจ๋งเป็นลูกโป่งสีใส
ว้าว
<laughs>
ผมขอหน่อยฮะ
แน่นอนได้สิ มันพร้อมแล้วยาฮ
เย้
ู ใช
เย้
่ ตอนนี้ตาลุงแล้ว
โอเคฮะ
มันเป็นสีชมพู เธอชอบเครื่องผลิตหมากฝรั่งใหม่ของเราไหม
ผมอยากจะได้อันใหญ่ๆเลยฮะ
สำหรับของขนาดยักษ์เราต้องใช้เวทมนต์สักหน่อย
เย้
ไปกันเถอะใช่
เย้
ตรงนี้ มาใช้เวทมนต์กันเถอะ
เย้
1 2 3ใหญ่จังดูนี่สิคริส ลูกโป่งเยอะมากข้างในคริสดูสิเครื่องผลิตหมากฝรั่งเครื่องนี้ต้องใช้เหรียญพิเศษ
เย้ ดีจังฮะ
โอ้ว้าว ว้าว มันเป็นสีฟ้า
เย้นี่ฮะปล่อยไปแล้วนะ
โอ้ เธออยากลองไหม
เย้
ไปกันเถอะคริสลุงอยู่ตรงนี้ ใช่